ทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนวรรณคดีนะคะสืบเนื่องจากที่เราได้เรียนแล้วได้เรียนครูได้เอ่อมีอะไรคะเล่าเป็นประวัติในเอ่อเรื่องอะไรคะรามเกียรติ์เรื่องอะไรคะ อ่ารามเกียรติ์ตอนอะไรคะ
สุ
อ่าตอนศึกไมยราพรู้แล้วว่าเป็นไมยราพ เป็นตอนศึกไมยราพแสดงว่าตัวละครเด่นในเรื่องนี้ต้องเป็นใครคะ
แล้ว
อ่าต้องเป็นไมยราพเมื่อวานนี้ครูบอกประวัติไปแล้วใช่ไหมคะแต่วันนี้จะบอกถึงอะไรคะ อ่าวันนี้จะมาศึกษาในตัวบทเด่นนะคะละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะตอนศึกไมยราพ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนเดี๋ยวจะขอ อ่าแนะนำเป็นตัวละครก่อนเนาะว่าในในในตอนนี้เนี่ยในตอนศึกไมยราพเนี่ยมันจะมีเอ่อตัวละครบทเด่นกี่ตัวนะคะอ่า นักเรียนมาดู อ่า หนึ่งนะคะ อ่าจะมีใครบ้างคะตัวละครบทเด่นมีใครคะนักเรียนมีใครอ้าวไมยราพไหนใครเป็นไมยราพออกมาหน่อยออกมาหน่อย อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ นี่ข้าวหอมเป็นไมยราพให้ครูต่อไปเป็นใครคะ พระรามเป็นพระรามค่ะอ่าพระรามออกมาค่ะพระรามออกมา ตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า เออไมยราพกับพระรามยืนใกล้กันต่อไปเป็นใครคะ อ่าหนุมานออกมาหนุมานตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปเป็นใครคะมัจฉานุมัจฉานุนะคะมัจฉานุ อ่า ออกมา ตัวละครของครูจริงๆแล้วตัวละครของครูมีสี่คนไหมไม่ไม่ใช่นะคะแต่ครูจะเอามาแค่เป็นอะไรคะบทเด่นอ่าตัวเด่นของของเรื่องนะคะอ่านักเรียนมาดูประวัติเรามา เรามาทบทวนเรื่องประวัติแป๊บนึงอ่าประวัติความเป็นมาผู้แต่งก็คือรัชกาลที่อะไรคะที่หนึ่งท่านชื่อเต็มว่าอะไรคะพระบาทสมเด็จพระ
จุฬา ยอดจุฬา
อะไรนะ พระพุทธ
พระยอดฟ้าจุฬาโลก
อ่า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเอ่อลักษณะของคำประพันธ์จะเป็นกลอนบทนะคะแล้วก็มีที่มาตั้งแต่อะไรคะสมัยอยุธยาแต่รัชกาลที่หนึ่งนะคะท่านทรงอะไรคะรวบรวมแล้วก็ฟื้นฟู ฟื้นฟูให้เป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วก็นำมาทำไมคะนำมาใช้เอ่อนำมาอะไรนะนำมาให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้านะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในเล่มวรรณคดีวรรณกรรมนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอ่า ต่อไปมาดูเรื่องย่อของเรา เรื่องย่อของเราอ่าดูตัวละครแยกตัวละครออกมา แยกตัวละคร แยกมาใกล้ๆกัน เดี๋ยวครูจะอธิบายเป็น เป็นเอ่อเป็นเรื่องเรื่องเป็นตอนๆไปค่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องย่อเนาะ ถ้าจะให้ครูเล่าทั้งหมดโอ้ อาทิตย์เดียวก็ไม่พอนะคะ ต้องสอนหลายที่เลย อ่านมาดูนะคะ ไมยราบไมยราบลักพาตัวใครคะ
พระราม
โอ้พระรามทั้งที่พระรามเขานอนอยู่ที่ไหนคะ
ในป่า ของหนุมาน
เอา หนุมานแปลงร่างเป็นอะไรคะ เป็นเออเป็นเป็นอะไรนะ เป็นลิงหรือเป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ อ่า ตัวใหญ่มาก แล้วทีนี้ก็ให้อะไรคะ ให้พระรามนอนอยู่ใน
ป่า
อ่า อยู่ในปาก แต่ทำไมคะทีนี้ทำไมคะ ทำไมทีนี้ โอ้ มาริมายราบก็ใช้มนต์ใช่ไหมคะ ขนาดว่านอนอยู่ในปากของหนุมานนะ มายราบก็ยังใช้มนต์วิเศษใช่ไหมคะ เพื่อที่จะฉุดใครคะ
พระราม
ลักพาตัวใคร โอ้ลักพาตัวพระรามไป แล้วทีนี้หนุมานตื่นขึ้นมาก็เลยรู้สึกตัวเฮ้ยพระรามหายไปไหนก็ทำไงทีนี้ โอ้ก็มองหาพระรามอย่าเลย ตามหาอย่าเลยแต่ในที่สุดก็รู้ว่า อะไรคะโดนลักพาตัวโดนมายราบลักพาตัว ทีนี้ หนุมานนี่คนนี้เป็นหนุมานหนุมานก็เลยไปตามหาพระราม แต่บังเอิญไปเจอกับใครคะ
มัจฉา
มัจฉานุ มัจฉานุเฮ้ยพระรามเอ้ยโทษที หนุมานก็เลยบอกว่า มัจฉาเอ้ยทำไมเจ้าหน้าตาเหมือนข้าจังเลย เจ้าชื่ออะไร ท่านนี้ก็บอกว่าชื่ออะไรนะ มัจฉานุเออหน้าตาเหมือนกัน ตัวเผือกๆใช่ไหมคะ อ่าหนุมาน แล้วทีนี้แต่มัจฉานุมีอะไรที่แตกต่างจากหนุมานคะ
หา
อ่ามีหางเหมือนครีบปลาเพราะว่าเอ่อมัจฉานุเป็นลูกของใครคะ สุพรรณมัจฉาอ่าซึ่งอะไรซึ่งเขาเอ่อ ยังไงกับหนุมานเนาะอ่าถึงได้มัจฉานุออกมาใช่ไหมคะ อ่าต่อไปก็จะเป็นบทต่อสู้ใครกับใครคะ
หนุมาน
เออหนุมานกับมัจฉานุเขาไปเจอกันโดยบังเอิญใช่ไหมคะเพราะใครคะเพราะหนุมานตามหาใคร เออตามหาพระรามอ้อตามหามายราบแต่ถูกต้องแล้ว เพราะว่ามายราบได้ลักพาตัวพระรามไปไว้ที่ไหนคะ เออเมืองอ้าเมืองใต้เมืองบาดาลนั่นเอง แล้วทีนี้หนุมานกับมัจฉานุเจอกัน ก็ทำยังไงกันคะทีนี้ ต่อสู้ทางนี้ก็ คืออะไรคะ มีความกตัญญูต่อพ่อบุญธรรมใช่ไหมเจ้านี้หนุมานก็มีอะไรคะ ความกตัญญูต่อใครคะ พระรามอ่า แล้วทำไมกันเกิดการต่อสู้กันแต่ชนะกันไหมคะ
ไม่
อ่าไม่ชนะสู้กันเสร็จแล้วก็มาเอะใจ เอ๊ะทำไมเจ้ามีรูปร่างหน้าตาเหมือนพระหนุมานคนพูด ถามกันไปถามกันมา เป็นใครคะเป็นพ่อลูกแต่มัจฉานุเชื่อหรือยัง
ยา
อ้าวยังไม่เชื่อมัจฉานุทำไมบอกว่าถ้าเจ้าเป็นพ่อของข้าจริงแม่ข้าเคยบอกว่า พ่อของข้าจะทำไมคะสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนไหนเจ้าลอง หาวให้ข้าดูหน่อยสิ หาวอะไรอย่างนี้เหรออ่านั่นแหละสรุปแล้วพอแดดหาเป็นดาวเป็นเดือนแล้วก็รู้ว่าหนุมานเป็นอะไรคะเป็นพ่อลูกกันแล้วทีนี้ทำไมกันคะ ต้องทำไมกันคะเออกอดกันเป็นพ่อลูกกันก็จริงแต่หนุมานได้เลี้ยงมัจฉานุไหมคะ
ไม่
อ่าไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไมยราพเป็นคนเลี้ยงซึ่งอะไรคะเอ่ออ่าเป็นเป็นลูกบุญธรรมรับมัจฉานุไปเป็นลูกบุญธรรมแต่แม่ของมัจฉานุเป็นใครคะนาง นางอะไรคะนางสุพรรณ
มัจฉา
อ่ามัจฉาเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยหนุมานมีอะไรคะที่แตกต่างจากหนุมานคะ
หาง
เออหางนั่นเองนะคะอ่า ไปทีนี้ให้ตัวละครนั่งลงค่ะ ที่ครูพูดมานักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ อ่าพอที่จะเข้าใจแล้วทีนี้ วันนี้คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะใบงาน มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะจะให้เขียนอะไรคะวิเคราะห์บทตัวละครรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะเนี่ยนี่เป็นรูปใครคะ
หนุมาน
อ่าหนุมานคนนี้เป็นใคร
ยา
อ่าไมยราพนักเรียนต้องรู้ชื่อตัวละครแล้วก็ลักษณะของตัวละครแล้วก็เขียนพฤติกรรมของตัวละครอ่าเดี๋ยวให้เขาหอมเป็นคนแจกนะคะ ให้เวลาทำกี่นาทีดีคะห้านาทีพอไหมคะอ่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาส่งคุณครูนะคะ อ่าใบงานที่คุณครูให้ทำเสร็จหรือยังคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวให้ข้าวหอมรวบรวมส่งคุณครูนะคะ มาเดี๋ยวคุณครูช่วยข้าวหอมส่งต่อมาเลยค่ะด้านหลังส่งต่อมาเลยนะคะ อ่าเรียบเรียงมาเลยเรียบเรียงมาเลย อ่านั่งที่ให้เรียบร้อยเรามาสรุปพร้อมกันนะคะในเรื่องของอะไรคะ อ่า บทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ มาดูหน่อยค่ะ พอที่จะรู้เรื่องไหมคะที่ได้อธิบายไปข้างต้นเล่าเรื่องย่อให้นักเรียนฟังข้างต้นอ่าบทเด่นของตัวละครนี้คือใครคะ อ่าไมยราพแล้วมีใครอีกคะ อ่ามีหนุมานมี มัจฉานุแล้วมีใครคะ อ่า พระราม แต่ก็มีใครคะอีกคนสองคน นางอะไรคะ
นาว
อ่านางพิลาโกและลูกของนางพิลาโกเป็นใครคะ
มาย
อ่าวายวิกสรุปแล้ววายวิกก็ได้ขึ้นครองกษัตริย์แห่งเมืองบาดาลแล้วพระรามกับหนุมานก็สู้กับยักษ์ตนอื่นๆต่อไปอ่า จบแล้วนะคะวรรณคดีเรื่องนี้อ่าหมดเวลาของคุณครูแล้วค่ะหัวหน้าขอบคุณความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดตรง ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ